อากาศดีคักว่ามื้อนี้วะเป็นใจแฮง
ถ้าแม่ซื้อแล้วแม่ก็สิพลาด ตลาดพี่น้อง บักทั่ว ขอให้มีหมาใช่ไหมคิดถึงยายทุกคน
แมน แค่นี้
ใช่ ร้อยปะป๊าร้อยนึงให้ลูกหน่อย
แต่ละแนวโอน
เอาสีอะไรคะ บอกคนแล้ว น่ารัก
ตัวไหนคะ
แม่จัดจัดแม่
ไอ้แนมบักเมา
ใส่
เนี่ย
อืมน่าซื้อหรอปะ
สิบบาทอื้อ
อ๋อไปเถอะไปดิปะพาไปซื้อ เดี๋ยวค่อยมาออกมา แม่กับน้านะทุกคนเลาะใช่ค่ะ เท้าพี่ยา ไก่แกเท้าเล็กป้าเห็ดน่ะเห็ดเพิงเห็ดตัวนั้นคือบ่มีเห็ดปวกหนูคิดถึงแม่หนูเด้อพี่น้องเขียดฮ้อนยอดบักเอ๋อไหน
ไม่ได้ฝากข้างให้นะไปเสีย
เห็ดเพาะบ่
เออ เดี๋ยวกลับมาซื้อ
อืม เห็ดเพาะหนังหรือเห็ดเพาะไฟให้เดินดูไปก่อน แม่เขาอยากกินเห็ดเพาะเสียยากก่อน
มัดบ่ครบม้วย
ปักตาล เห็ดคืองามแท้ต้องแช่ตู้เย็นผักกะแยงเจ้าคืองามแท้แม่
สิบบาทจ้ะ
อืม
ผักกะแยงหน้าผักกะแยงหน่อย
ค่ะ เห็ดปวกบ่ออกบ่ค่ะ
เฮ็ดปวกบ้านออกจ้ะมันหึมอยู่เฮ็ดปวกมัน
อืม
เอาไว้นี่เด้อ
เดี๋ยวหนูมาเอาเด้อ
จ้า
หนูรอก่อน จะเอาไปปลูกระยองจ้ะ
จ้า
ของกิน เห็ด เห็ด คน จานเท่าไหร่เหรอคะ
ตัวนี้แปดสิบจ้า
แม่เขาอยากกินไหมเนาะ เดี๋ยวถามแม่
สิบบาท
เห็ดไข่จักบาทค่ะเนี่ย
ให้สองร้อยตัวนี้เจ็ดสิบจ้ะบาท
โอ้เห็ดบาทเดี๋ยวแน่ป๊าป๊ามา แม่ขาย นี่ เห็ดอันนี้แซ่บ เห็ดกอ เห็ดกอแดง ฮะป่าพี่น้องหนูจะเอาไปปิ้งปลาเหรอพ่อ
เอาเฮ็ดพอเด้อค่ะแป
เห็ดเผาะถูก
เฮ็ดบ่จ้า
ใช่ต้องต้มปลาเนื้ออ่อนเลาะพี่น้องไผซื้อปลา แมงแคงหรือแมงดา ถ้าแมงดาอย่างนี้ก็สิหอมได้เนี่ยบ้านเราทุกคน
เอาเห็ดปะจ้า
จานจักบาทจ้ะ
จานละร้อยจะเห็ดบักหลายสดจานตัวนี้จังหาสิบตัวนี้สามจานอันน้ำร้อยหนึ่ง
เห็ดไข่จากบาท
ไข่ร้อยห้าสิบงามจ้า
สี่ท่านลูกแม่สิลดให้เขาไอ้
ถ่ายรูปให้น้อง
ทั้งเบิดนี่ก็แม่นอันสี่ร้อยเอาสามร้อยแปดสิบ
ไม่ลดให้จานละสิบเอาสองจานไงครับ เดี๋ยวใส่ร่วมกันก็ได้ไปแบ่งกับแม่ให้ละโงก.